วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตําบลบางช้างอำาเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะ พระอยยูลายภัยสัตว์คุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณนะนี้เป็นพระประทานหล่อด,ด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางคัสมาธิภาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพอรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตเตสวนกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักมีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ าติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท,ท่านแวะมากราบหลวงพ่อ,อยูไรที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ําท่าจีนแม่น้ําสายมังกราตาโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอก,กับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญจเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรอ,องค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบาร,รมีให้กับตัวเองจะได้จเจริญรุ่งเรืองยิ่ง ิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม่นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบาร,รมีธรรมขององค์พระยูไยภัยสัจทยครุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบาร,รมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชารับโพธิสัตว์ควนอินปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักการะเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิตขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท,ท่านด้วยนะคะห้ามพลาดค่ะในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหน ขอเชิญมาไหว้ขอพอรองค์พระยุลายภัยสัตว์กุรุพุทธเจ้าเพื่อมาขอพอรโชคลาบและในเรื่องของสุขภาพและได้มาขอพอรพระอวโลกิเตสวนกวนอิมพระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษฐ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรมเป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์คือการนอนยิ้มอย่างมีสุขคุณผู้ชมสามารถมากราบมาไหว้ขอพอรท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องสุขภาพขอแนะนำว่าให้ขอพรท่านด้วยทูบสีแดงและผลไม้ค่ะ ในวันเสาร์ที่16เมษายน2565ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อฐานพระประธานพระพุทธรูปสมปรารถนาร่วมทำบุญได้ตั้งแต่เวลา9นาฬิกาเป็นต้นไปและขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อฐานพระประธานพระพุทธรูปสมปรารถนาเวลา15นาฬิกาณวัดธรรมปัญญารามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมซึ่งในขณะนี้ทางวัดยังขาดเจ้าภาพในการหล่อฐานพระพุทธรูปสมปรารถนาเป็นจำนวนมากค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาปลูกต้นบุญแห่งการสมปรารถนาณวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสัมพราญจังหวัดนครปฐมด้วยกันนะคะ